กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องตำบลบ้านกลางตีฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลาง ก็ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องในเจ้าวันพฤหัสบดีที่ 17 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 วันนี้ตรงกับแฮม 7 ค่ำเดือน 10 เหนือนะเจ้า วันนี้เราก็มาพบปะกันกับรายการเสียงตามสายในวันนี้นะเจ้าซึ่งก็ถือว่าเป็นวันตีพิเศษกว่าวันอื่นๆนะเจ้าเพราะว่าวันนี้เองเราก็มีช่วงของนายกวัชระพบประชาชนนะเจ้าซึ่งวันนี้เองท่านนายกวัชระกันแจมก็มีข่าวสารหลายเรื่องหลายราวนะเจ้าตีจะมาอู้คุยกับพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าก็ขอเชิญพบปะกับท่านนายกวัชระเจ้า
ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในตำบลบ้านกลางทุกท่านนะครับ ผมวัชระกันแจ่ม นายกเทศมนตรีตำบลบ้านกลาง วันนี้ โอกาสดีครับที่ได้มาพบปะพูดคุย กับพี่น้องในตำบลบ้านกลางเฮาแห่งครั้งหนึ่งนะครับตอนแรกผมว่าจะออกตั้งแต่ วันวาละแต่ว่าติดภารกิจหลายอย่างครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ <coughs> มา อู้มาอาจากับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับ เรื่องแรกนะครับ เท้าความเรื่องสนามกีฬาครับ เนื่องจาก จังหวัดลำพูนนะครับตอนนี้เปิ้น โดยจังหวัดคือ การกีฬาจังหวัดลำพูนเนาะเปิ้นเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ กีฬาเยาวชนในปี 2572 เปิ้นก็ระบุ ว่าจะมาใช้สนามกีฬาของเทศบาลตำบลบ้านกลางเพื่อแข่งกีฬาบางชนิด นั่นในวันที่ 14 หรือวัน 14 ที่ผ่านมานะครับวันที่ 14 กรกฎาคมปี 68 ที่ผ่านมาเนี่ยคณะกรรมการตรวจความพร้อม ในการความพร้อมของสนามในการ แข่งขัน กีฬาเยาวชนปี 2572 เปิ้นได้มาตรวจความพร้อมของเขาก็โอกาสดีนะครับที่มีโอกาสได้ต้อนรับ คณะของเปิ้นซึ่งในวันนั้นน่ะผมก็ได้กับทีมงานนะครับก็ได้นำเสนอ กับคณะกรรมการที่มาตรวจ สนามกีฬาเฮาว่า <coughs> สนามกีฬาเฮาเนี่ย มีความพร้อมในด้านพื้นที่คือเฮามีพื้นที่ประมาณ 94 ให้นะครับ สำหรับสนามกีฬาเฮาสามารถรองรับการกีฬาได้หลายชนิด ถ้าได้รับงบประมาณในการจัดทำสนามกีฬาชนิดต่างๆได้ขอความอนุเคราะห์ของเปิ้นไปแล้วว่าตอนนี้เฮาขาดอย่างพ่องอย่างพ่องที่ผมเคยนำเรียนกับพี่น้องบ้านเฮามาแล้วมาว่าลู่วิ่งก็ไอ้โฮงยิมก็สนาม ลู่วิ่ง ลู่วิ่งมาตรฐานน่ะ ตลอดจนสระว่ายน้ำที่ได้มาตรฐาน ได้หารือกับเปิ้นละแล้วก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับที่ว่าเราจะได้ รับจัดสรรมาถ้าได้รับจัดสรรในการสร้างเนี่ยผมคิดว่า เราสามารถสร้างได้ทันในปี2572มีการแข่งขันประมาณเดือนมีนาคม2572ซึ่งบ่ห่วงเลยครับถ้าได้งบประมาณมาส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนการที่ไปดู ไปวิ่งงบประมาณด้านส่วนต่างๆส่วนอื่นที่อื่น ก็พยายามเชื่อมไปหลายจุดนะครับ คิดว่าปี2572เราน่าจะมีสนามพร้อมในการรองรับกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จะมาลงในจังหวัดลำพูน ได้หลายหลากชนิด กีฬานะครับซึ่งถ้ามาใช้สนามของเราเนี่ยลองคิดดูนะครับพี่น้องลองคิดดูแล้วว่า คนตึงทั่วประเทศนะครับมา แห่แหนการหลั่งไหลเข้ามาพื้นที่เขาเนี่ยการจ้างงานการซื้อการขาย เศรษฐกิจมันจะ คึกคักหรือว่า เกิ <coughs> ดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่บ้านเรา นะครับอันนี้เบื้องต้น ก็คือเขาได้เตรียมการไว้ละในปี2572นะครับ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ แหมเรื่องนะครับเรื่องสำคัญที่ว่าผมได้อู้ไป ในการ พบปะกับพี่น้องรอบแรกไปเมื่อต้นเดือนละแล้วคือเรื่องถุงขยะ ถุงขยะที่ผ่านมา เราใจถุงขยะของอทลนะ ก็นำเรียนว่าการขายถุงขยะอทลบางหมู่บ้านเนี่ย คืออาสาสมัครรักท้องถิ่นรักโลกรายได้บางส่วน บางหมู่บ้านเพิ่นก็ทำดีที่ผมได้อู้ไปแล้วก็คือเปิ้นเอาเป็นเงินของกลาง สามารถในหมู่บ้านพ่อหลวงก็กรรมการหมู่บ้านเปิ้นเอาไป บำเพ็ญประโยชน์หรือเอาใช้จ่ายที่เป็นส่วนรวมของหมู่บ้านอันนี้เป็นสิ่งที่น่ายกย่องนะครับแต่บางหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้ทำลักษณะที่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำลักษณะที่ผมว่าเนี่ย ก็พ่อค้าแม่ค้าเปิ้นมาขาย มันก็เป็นสิทธิ์ของเปิ้นเพราะว่าคนค้าคนขายก็ต้องแสวงหากำไรอยู่แล้ว ส่วน ผมได้อู้ไปแล้วว่าถุงขยะเนี่ยมันเทศบาลอทลถุงขยะของอทลเนี่ยนะ เทศบาลมันมีรายได้จากการขายถุงขยะเลย รายได้ของเทศบาลเกิดได้จากการเก็บค่าธรรมเนียมขยะ ผมก็เลยให้นโยบายที่ได้อู้ไว้แล้วว่า ต่อไปเนี้ย ใครจะไปซื้อถุงขยะอย่างมากก็ได้ จะไปซื้อของอทลเพื่อส่งเสริมของหมู่บ้านของตัวเก่าของตัวเองเพื่อได้เงิน ส่วนต่างที่ว่าไปดูแล กิจกรรมภายในหมู่บ้านอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี ส่วนบางคนว่าเอ๊ะบ้านเฮานี่มาเป็นโลบมาเป็นพายเงินในการขายถุงอทลเนี่ยไปไหนผมถ้าจะไปซื้อถุงจากแมคโครจาก <coughs> บิ๊กซีหรือที่อื่นที่ไกลมาอย่างไรก็ได้แต่ผมขอคือ เป็นถุงที่บ่ใหญ่เกินไป ก็ฮับน้ำหนักได้บ่เกิน20 กิโล และก็ บ่บางเกินไป บ่แตกง่ายบ่เสียหายง่าย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้เอ็นดูกับละอ่อน พนักงานเก็บขยะคนงานเก็บขยะตัวว่าถ้ามันหนักมันใหญ่เกินไปอะรถบางคันมันเป็นรถที่มี มันสูง การยกขึ้นมันก็ลำบาก ถ้ามันบางเกินไปมันก็จะแตก พอมันจะแตกปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นภาระถ้าแตก หรือว่าไปโดนมันอย่างซี่อย่างแตกแล้วก็ขยะเรี่ยราดหน้าบ้านท่านเนี่ย พนักงานขยะก็เก็บลำบากถ้าบ่เก็บท่านก็เดือดร้อนนำละ ก็ ขอทำความเข้าใจก็ว่าถุงขยะเนี่ย ท่านจะถุงใส่ถุงอย่างมากก็ได้ แต่ขอร้องขอให้เป็นถุงแล้วก็เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้าเราใส่ภาชนะอย่างอื่นเนี่ย หมาแมวไปคุ้ยไปเขี่ยเนี่ยมันจะเกิดการเรี่ยราดแล้วก็เป็นปัญหาที่บ้านของท่าน ก็ขอร้องให้เป็นถุงจะเป็นสีหยังถุงปุ๋ยถุงหยังที่มีในบ้านท่านที่มีความคงทนแข็งแรงเนี่ยก็ใส่มาได้เลยครับ เนาะเรื่องถุงขยะก็คงทำความเข้าใจไว้ได้อีกก่อน เพราะว่าที่ผ่านมาเสียงตามสายที่ออกแว่หมูว่าวันนี้จะได้ทั่วถึงก็บางจุดอาจจะเป็นจุดอัพกันอย่างก็บ่สามารถที่จะ ได้ยินได้ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ แถมยังเรื่องเทศบาลตำบลบ้านกลางตอนนี้เขาเป็นเทศบาล ที่ดำเนินการด้านไอทีเป็น Smart City คือเมืองอัจฉริยะ ระบบสารบัญเฮาเนี่ยบ่เฮา การเซ็นหนังสือเป็นระบบ สารบัญอิเล็กทรอนิกส์ ผมจะเซ็นหนังสือเนี่ยครับบ่ต้องมาเซ็นในแฟ้ม ทุกเรื่องบางเรื่องผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่าน มือถือผ่าน iPad อย่างนี้ก็ได้ เพราะนั้น เครื่องไม้เครื่องมือที่จะอำนวยความสะดวกกับผู้บริหารเนี่ยก็พยายามจะจัดหาอยู่ ก็คงบ่เกินความ <coughs> คงบ่เกินความสามารถของเทศบาลนะที่จะหามันเพื่อหยัง เพื่อความรวดเร็วในการบริการคือพี่น้องชาวบ้านคือพี่น้องประชาชนใน ชาวบ้านของตำบลบ้านกลางได้รับความสะดวกสบายและรวดเร็วขึ้นนะครับ ในเบื้องต้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอรบกวนเวลาของพี่น้องชาวบ้าน บ้านเฮาไว้ต่ออีกก่อนโอกาสหน้า ในรอบต่อไปผมมีเรื่องมีราวอย่างก็จะมาแจ้งกับ คนบ้านเฮาคือรับทราบรับรู้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มารับฟังหรือคำชี้แจงของผมในวันนี้นะครับครับขอบคุณครั้งหนึ่งครับเอาครับสวัสดีครับ
เจ้าท่านพ่อแม่พี่น้องสามารถที่จะรับฟัง นโยบายข่าวสารรวมจนถึงกิจกรรมต่างๆได้ในทุกวันที่1และ16ของกู้เดือนนะเจ้า แล้วก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ในเรื่องของข่าวสารของเทศบาลของเฮาแหมน้อยนะเจ้า ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 วันที่ 28 กรกฎาคมนะเจ้า ซึ่งตังเทศบาลตำบลบ้านกลางของเฮาเองก็ได้มีการจัดทำป้ายเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ติดตั้งไว้สองจุดตวยกั๋นนะเจ้า ก็คือบริเวณข้างห้องเย็นพิสิทธิ์ แล้วก็บริเวณถนนเลียบคันคลองชลประทาน ตรงข้ามกับซุ้มตางเข้าเทศบาลตำบลบ้านกลางของเฮานะเจ้า ก็เพื่อเป็นก๋านเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็แสดงถึงความจงรักภักดีนะเจ้า ซึ่งตางเทศบาลเฮาก็ได้มีก๋านติดตั้งเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า เจ้า สำหรับวันนี้เวลาเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้ว ต้องขอขอบพระคุณป้อแม่ปี้น้องทุกท่านตี้ได้ติดตามฮับฟัง วันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพิสา ทาเศร้า ผู้ประกาศก็ต้องขอลาไปก่อน ปะกั๋นได้ใหม่ในวันพูกนะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า